เพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันที่สำคัญอย่างหนึ่งไม่ใช่ทางศาสนานะครับแต่ในทางเศรษฐกิจก็คือการประกาศตัวเลข CPI ที่หลายคนเฝ้าจับตารอดูอยู่ว่าตัวเลขจะออกมาเป็นยังไง ซึ่งหลายคนก็คาดเดาไปต่างๆนานาครับว่าการประกาศจะทำให้ราคา bitcoin ปรับตัวไปในทิศทางนู่นนั่นนี่ได้ ผมได้มองว่าจริงๆ bitcoin นั้นได้เลือกทางแล้ว ใช่ครับผมมองว่า bitcoin ได้เลือกทางแล้วทำไมผมถึงพูดแบบนี้ ลองไปติดตามรับฟังข้อมูลจากผม พร้อมทั้งไปอัปเดตเอาคอยเล็กๆน้อยๆในวันนี้ อย่าลืมยกแก้วมาชนเหมือนเดิมฮะชน ลุย
I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 10 เดือน 5 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะวันนี้จะมาพูดคุยถึงทิศทางของ Bitcoin ก่อนที่จะประกาศตัวเลข CPI หรือหลังการประกาศตัวเลข CPI ทิศทางจะเป็นยังไง ซึ่งผมได้มองว่า Bitcoin นั้นจริงๆ ได้เลือกทางแล้ว ผมเองอาจจะคงไม่ได้สนใจตัวเลขแล้ว แต่จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามรับฟังในคลิปนี้ครับเพื่อนๆก่อนอื่นนะผมต้องฝากมาเทรดที่ OKX โดยคลิกที่ลิงก์แนะนำของผมใต้คลิปด้านล่างเพื่ออะไรครับเพื่อนๆเพื่อเพื่อนๆได้รับโบนัส 2 ต่อ นั่นก็คือส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดที่สูงที่สุด เมื่อเพื่อนๆเปิด position แต่ละไม้เนี่ยนะครับในการเทรดไม่ว่าจะ future หรือ spot เพื่อนๆจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมเนี่ยกลับคืนไป โบนัสต่อที่ 2 จากการเทรดที่ OKX นั่นก็คือเพื่อนๆจะได้คอร์สเรียนในรูปแบบฉบับของเหาฉลามนะครับว่าพื้นฐานการเทรดแล้วก็การเข้า position เนี่ยเข้ายังไงนะครับเป็นแบบรวบรัดตัดตอน เพื่อนๆสามารถมาดูคลิปวิดีโอนี้ได้ถ้าเทรดที่ OKX โดยคลิกลิงก์ของผมนะครับครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมขาดไม่ได้นั่นก็คือกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมกดละไลค์คอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้คลิป เพื่อเปิดการมองเห็นให้คลิปของผมเนี่ยส่งต่อไปยังคนอื่นๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการขอบคุณสำหรับผมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมหน่อยเนาะและก็อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับกำลังใจสำคัญที่สุดสำหรับผมแล้วครับเป็นเพื่อนขอบคุณมากๆครับโอเควันนี้ก็คงหนีไม่พ้นกับการประกาศตัวเลข CPI ที่หลายคนเฝ้าจับตาเราดูอยู่ก็ขอบคุณข้อมูลจากทางทันโลกนะครับเขาได้มองว่าตาเราดูตัวเลข CPI ครับว่าจะสูงหรือต่ำกว่า 5% ซึ่งถ้าต่ำกว่า 5% ถ้าต่ำกว่านะครับก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่ CPI ร่วงลงมาต่ำกว่าดอกเบี้ยของเฟดนะครับซึ่งเขาได้มองว่าอาจจะนะครับใช้คำว่าอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เฟดเนี่ยเริ่มสบายใจและผ่อนคลายเกี่ยวกับนโยบายการเงิน หรือหยุดการขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ฉะนั้นแล้วเราลุ้นแค่ว่าต่ำกว่า 5% หรือเปล่า ถ้าต่ำกว่าอาจจะส่งผลทำให้เฟดเนี่ยไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ได้ อันนี้เราก็รอลุ้นติดตามกับตัวเลขกันต่อไปครับ ซึ่งทำไมผมเองถึงได้บอกว่า Bitcoin เขาได้เลือกทางแล้ว ผมเองคงไม่ได้มานั่งเฝ้ารอดูตัวเลขเนี่ยครับ ผมเนี่ยจะออกไปเตะบอลนะฮะ โอเคทำไมผมถึงมองอย่างนั้นนะครับ 1 เรามาดูกันก่อน จากการที่ Bitcoin ได้ปิดหลุด Triangle นะ ซึ่งผมก็ได้เอา Triangle ไปเพื่อนดูแล้วนะครับเนี่ย Triangle เป็น pattern สามเหลี่ยมที่รอการ break ขึ้นหรือ break ลง ซึ่งเขาเลือกที่จะ break ลงนะเพราะว่าเขาหลุด trend line แนวโน้มขาขึ้นลงมาแล้ว ตัวอย่างจาก Triangle ตรงนี้เนี่ยเขาก็ขึ้นไปยัง target ของเขาเป๊ะๆซึ่ง target ตรงนี้เนี่ยก็จะลงมาที่ประมาณช่วง 25,000 รวมถึงช่วงประมาณ 24,000 ตัวเลขกลมๆนะครับ อันนี้เป็น target ของ Triangle รวมถึงในภาพใหญ่เพื่อจะเห็นมุมมองของอะไรครับ อีก pattern หนึ่งนั่นก็คือ Head and Shoulder Triangle ภาพเล็กอยู่ในภาพใหญ่ของ Head and Shoulder ตรงนี้นะครับเราโฟกัสประมาณนี้ ซึ่งเป็นการหลุดร่วง Triangle ลงมาแล้ว ทีนี้ pattern ในภาพระยะสั้นที่ผมแอบมองเห็นเนี่ย ซึ่งพอเรามาดูในภาพระยะสั้นเนี่ย ผมแอบมองเป็นในส่วนของ pattern bear flag เนาะ ถึงแม้ว่าผมแอบมองเป็นในส่วนของอะไรครับ bullish divergence ก็ตาม แต่ว่าทรงในภาพระยะสั้นตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่า bear flag เป็นแบบนี้เนาะ เห็นไหมครับ มุมมองขวามือก็จะเป็น pattern ที่จะร่วงลงต่อ อันนี้เป็นภาพในระยะสั้นนะครับ เห็นไหมเขา sideway แนวโน้มของ bear flag อยู่ รวมถึงถ้าเรามาดูตามโมเมนตัมต่างๆ ยังคงดูไม่ดีนะ แบบแนวโน้มขาขึ้นยังไม่ได้มานะครับ มันก็เทรดได้นะครับ จุด SL ก็จะเป็นช่วง low เดิมก็ SL ไม่ไกล อันนี้เราก็ลุ้นตามข่าวเลยเผื่อข่าวออกมาดี แล้วก็มีโอกาสในการ TP ไกลๆได้เหมือนกันนะครับ จุด cut loss ก็ค่อนข้างใกล้ จุด TP ผมก็มองเป็นตามโซนที่บอกไปแล้วเนาะประมาณ 28,000 กว่าๆรวมถึงประมาณ 29,000 กว่าๆก็คือไม่เกินอะไรครับไหล่ขวา หรือมุมมองของ triangle ด้านบนนะก็เป็นขอบบนของ triangle นั่นเองนะครับ เห็นไหมที่เขา sideway มาแบบนี้ก็จะเป็นการ pull back แบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นมา pull back หรือเปล่านะ แต่อันนี้ก็สำหรับคนที่อยากจะรอนะครับ ก็กรณีนี้ก็ไม่ผิดสำหรับคนที่จะรอก็ไม่ผิด ก็จะเป็นการ TP แบบนี้แทนนะครับเพื่อนๆก็โฟกัสกรณีนี้แทน ราคาท้ายเป้าก็อยู่ที่เดิมนะครับ ประมาณช่วง 870,000โดยประมาณนะครับ ส่วนถ้าเป็นในส่วนของ Head Shoulder ก็อยู่ที่ประมาณ 820,000 โดยประมาณครับ แล้วก็มีเพื่อนๆขอ FTM มานะครับ ซึ่งผมก็ได้มองว่าตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เห็นสัญญาณกลับตัวอะไรสวยๆของ FTM เลยเนาะ ใน time frame daily เนี่ยโมเมนตัมยังคงเป็นขาลง ผมยังมองว่าทรงนี้เนี่ยจะเป็นการวิ่ง rebound มุมมองของ bear flag ก็เหมือนกับ Bitcoin เลยนะครับที่ sideway ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับเนี่ยแรงซื้อเนี่ยมันค่อนข้างน้อยใช้เวลาหลายแท่งกว่าจะขึ้นได้ ก็จะเป็นขอบล่างเลยถ้าเรามองเป็นในส่วนของ triangle ที่ FTM ได้มีการเบรกเนี่ยนะครับเห็นไหมและเบรกออกมา sideway ในแนวโน้มขาลงอยู่0.33 จนถึงช่วงประมาณ 0.30 นะรอโฟกัสโซนนี้จนกว่าจะเกิดสัญญาณในการกลับตัวแท่งเทียนที่ทิ้ง sideway แบบนี้พี่เพื่อนค่อยโฟกัสในการเข้าช้อนเพิ่มเติม ถ้าไม่เกิดก็ร่วงต่อครับ ฉะนั้นแล้วจับตาเราดูโซนที่ผมได้ว่าไปให้ดีๆครับอ่ะแล้วเราก็มาดูกันที่ SUI นะครับ ซึ่งผมได้วางแผนไป 2 กรณีเนาะก็คือแผนแรก จะเป็นในส่วนของการรอพักตัวที่โซนด้านล่าง แต่เขาไม่ยอมลงมาพักนะครับ จุด TP ผมก็ให้เป็นไม่เกิน 1.3 นะครับ หรือประมาณช่วงนี้เนาะที่ผมทำกรอบสีแดงๆไว้ หรืออีกแผนหนึ่งนะครับผมก็เป็นกรณีในการเบรกและเพื่อนๆก็ SL ที่ช่วง low เดิม ซึ่งอันนี้ใครที่ได้เข้าตามแผนที่ 2 ก็น่าจะพอได้กำไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าใครอาจจะ TP ก่อนถึงจุดที่ผมได้มองไว้นะ ก็อาจจะพอได้กำไรบ้างครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ TP ตรงนี้ก็ยังไม่ถึงจุด SL นะเพื่อนๆอาจจะ run trend ต่อไป แต่ผมมองว่ามันก็เริ่มดูไม่ดีสักเท่าไหร่แล้วแหละนะครับ อะไรแบบนี้ได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ผมมองว่าก็ ผมอาจจะยังไม่เทรดต่อนะครับถ้ามันเป็นกรณีนี้เนาะควรจะต้อง TP หรือไม่ก็เป็นการเลือก stop loss บางทุนไปเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงกรณีก่อนหน้านี้ เพราะผมบอกแล้วว่าให้ระมัดระวังนะครับในการเทรดในแนวโน้มขาขึ้น จากการที่เทรนด์ของเขาเนี่ยเป็นเทรนด์ขาลงนั่นเอง ต่อไปเป็น ADA นะครับ จริงๆ ADA เนี่ยก็ได้มีการปิดหลุด trend line แนวโน้มขาขึ้นจุดนี้เนาะเห็นไหม trend line ขาขึ้นผมทำไว้นะครับ ก็เป็นการขึ้นมา retest ไม่ผ่านทิ้งไส้ทิ้งไส้ และตอนนี้ก็ยังคงเป็นเทรนด์แนวโน้มขาลงอยู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเทรนด์ตรงนี้ไปถึงช่วง low เดิมเลยนะ จะเป็นช่วงนี้เลยนะครับ 0.30 ยังคงลงได้อีกเยอะ หรือจนกว่าจะเห็นสัญญาณในการกลับตัว ก็ค่อยพิจารณาเข้าเทรดนะครับ และจะเห็นได้จากโมเมนตัมยังคงเป็นขาลงในภาพระยะสั้นและก็ระยะยาวด้วยนั่นเองครับเป้นะก็เป็นเหรียญเดิมนะครับที่กำลังมาแรงในช่วงนี้แต่ว่ากระแสก็เริ่มตกไปบ้างเนาะจากการที่ Market Cap เนี่ยเริ่มลดลงนะครับผมก็ยังคงมองเป็น Rising Wedge หรือ Bear Flag อยู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อจะเห็นได้จาก reaction ของแท่งเทียนตรงนี้ แล้วก็การปิดต่ำกว่าโมเมนตัมต่างๆ แต่ว่าช่วงนี้เริ่มเป็นการ sideway ออกข้างนานๆเนี่ยผมมองว่ามันเริ่มเทรดยากแล้วเทรนด์มันเริ่มไม่ชัดเจนจู่ๆเนี่ยอาจจะเบรกขึ้นไปเลยก็ได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังฉะนั้นแล้วจุด cut loss ของเพื่อนก็คือสำคัญก็จะเป็นช่วง high นี้นะครับไอ้ก็เป็นทองคำนะครับในภาพระยะสั้นเนี่ยทองคำยังคงรับอยู่นะบริเวณช่วง demand zone ที่สำคัญตรงนี้นะครับซึ่งกรณีนี้เนี่ยอาจจะเป็น head and shoulder หรืออาจจะเป็นการสะสมพลัง เพื่อที่จะพุ่งทะลุอะไรครับ supply zone ตรงนี้ออกไปก็ได้เนี่ยจะเป็น supply zone ตรงนี้เนี่ยอาจจะพุ่งทะลุขึ้นไป หาโซนถัดไปก็ได้เพราะผมบอกแล้วว่าให้โฟกัสที่ 2 โซนนะครับโซนแรกเนี่ยก็ได้ร่วงพักตัวแล้วแต่ยังไม่ได้หลุด low นะครับยังไม่ทำ lower low ฉะนั้นแล้วระมัดระวังการสะสมพลังในการประกาศตัวเลข CPI อาจจะทำให้ราคาทองคำผันผวน ทองคำยังคงมีโอกาสนะผมใช้คำว่ามีโอกาส ที่จะขึ้นไปถึงโซน 2045 จนถึงช่วง Fibo ที่ 78.6 ที่ 2052 ได้อยู่เหมือนกันฉะนั้นแล้วครับใครจะกดเข้าเทรดกรณีก็จะเป็นแบ่งเป็น 2 กรณีนะกรณีช่วงปัจจุบันนะครับก็จะเป็นการ SL ที่ low นี้จุด TP ก็จะเป็นช่วง high เดิม แล้วก็เป็นช่วงประมาณ 2045 จนถึง 2050 นะครับหรือเพื่อนๆบางคนอาจจะเทรดกรณีนี้แทนก็รอโฟกัสโซนนี้โซนเดิมก่อนโซนแรกนะครับเราจะเป็นรอโฟกัสที่โซนที่2อ่ะก็จะเป็น 2 กรณีว่าใครรับความเสี่ยงได้แบบไหนนั่นเอง โอเค ก่อนที่ไปฟังสรุปกันเนาะผมก็ฝากเพื่อนๆมาเทรดที่ OKX นะครับเพื่อได้รับโบนัส 2 ต่อนั่นก็คือคอร์สการสอนจากผมในรูปแบบเหาฉลามว่าเขาเทรดยังไงนะครับเป็นคอร์สสั้นๆ เป็นคลิปวิดีโอนะผมจะมีให้เพื่อนๆนะครับก็คลิกลิงก์ OKX ได้เลย แล้วก็จะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดที่สูงที่สุดนะครับก็เป็นโบนัส 2 ต่อที่เพื่อนจะได้รับจากผมไปครับโอเค เรามาดูสรุปกันก่อนผมก็เอาในส่วนของสถิติมาย้ำเตือนเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับในช่วงของเดือนนี้เดือน 5 ยังคงมีโอกาสปิดติดลบอยู่เพราะว่าในช่วงของ 2 ปีล่าสุด ผมย้ำว่า 2 ปีล่าสุดนะครับเป็นการปิดติดลบ และก็ในช่วงของเดือนที่ 6 ก็ยังเป็นการปิดติดลบอีกใน 3 ปีล่าสุด ก็อันนี้ก็เรามาระวังในเชิงสถิติเอาไว้แล้วกันนะครับซึ่งในส่วนของสภาพคล่องเองก็จะเห็นได้ว่ายังมีที่โซนประมาณ 28,000 28,500 โดยประมาณรวมถึงโซนด้านล่างที่ประมาณ 27,000 โดยประมาณแสดงว่าในห้วงของวันนี้การประกาศตัวเลข CPI อาจจะทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยเกิดความผันผวนได้ตั้งแต่ 27,000 จนถึง 28,500 กรอบแดงๆกรอบนี้เพื่อนๆรับความผันผวนที่รุนแรงแบบนี้ได้หรือเปล่าบางคนอาจจะมองเป็นโอกาสก็ได้ครับแต่เพื่อนๆต้องหาโอกาสนั้นให้เจอซึ่งผมได้พูดให้ฟังไปแล้วในวันนี้ก็สิ่งที่น่ากังวลอย่างหนึ่งครับในห้วง 20 วันที่ผ่านมา Bitcoin ไม่เคยปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเส้นนี้เลยซึ่งวันนี้เป็นการ confirm การปิดต่ำกว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแนวโน้มขาลงเริ่มทวีคูณมากยิ่งขึ้นตรงนี้เป็นจุดตัดสินแล้วว่า Bitcoin ได้เลือกทางแล้วหรือเปล่าเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าโมเมนตัมต่อไปนั่นก็คือ CDC ที่หลายคนเอาไปพิจารณาในส่วนของการดูเทรนด์ของ Bitcoin เมื่อวานนี้ก็เป็นการปิดแดงเรียบร้อยแล้วหรือบ่งบอกเทรนด์ของ Bitcoin ว่า เตรียมที่จะเป็นขาลงต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมันนี้ก็เป็นการ confirm อีกอย่างหนึ่งรวมถึง pattern Triangle ที่ผมมาให้ดูว่า Bitcoin ได้ปิดต่ำกว่าลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอเพียงแค่การปิดหลุดเลยครับ neckline ของ Head and Shoulder เท่านั้นแล้วอะไรล่ะมาดูเส้นค่าเฉลี่ยนะครับในส่วนของภาพระยะสั้นหลุดไปแล้วปึ๊ดหนึ่งเส้นค่าเฉลี่ยในภาพระยะกลางก็หลุดไปอีกแล้วปึ๊ดหนึ่งนะครับหลุดเป็น 2-3 แท่งติดต่อกันและ ก็ขึ้นมา retest ยังไม่ผ่านเลยนะครับประมาณ 28,000 ดอลลาร์เนี่ยยังไม่ผ่านแสดงว่าจุดโอกาสถัดไปที่เราจะเจอกันก็ประมาณ 26,200 และก็อะไรครับ 24,600 โดยประมาณที่เราอาจจะเจอกันนะครับเพื่อนๆก็รอโฟกัสที่โซนนั้นๆแล้วกันเนาะก็เพื่อนๆครับใครที่สนใจที่ให้การสนับสนุนผมเนาะหรือสมัครสมาชิกนะครับแผนการเทรดมุมมองของผมเนี่ยจะอัปเดตไว้ในชุมชนนะครับแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยอาจจะไม่คุ้มนะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยผมมองว่าควรจะทับมือต่อไปก่อนนะครับก็เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องสมัครเดือนนี้ก็ได้แต่จะให้กำลังใจผมก็ได้ครับเพียงแค่เดือนละ300 บาทใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android เท่านั้นครับก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ของเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆมองว่า Bitcoin ได้เลือกทางแล้วหรือเปล่าได้มองเหมือนผมไหมก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปกันหน่อยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้อย่าลืมไปเหาฉลามที่กลับวันมากับผมและเจอกันใหม่ สวัสดีครับ